คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจจะรับบุตรบุญธรรมมาอุปถัมภ์นะคะ วันนี้เรามีรายละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานและคุณสมบัติ รวมถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ก่อนที่จะไปรับบุตรบุญธรรมค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครอบครัวทดแทน โดยมุ่งหวังให้ครอบครัวทดแทนตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว ความรัก ความเข้าใจ รวมทั้งส่งเสริมศักยภาพทั้งของตนเองและครอบครัว สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการเลี้ยงดูเด็ก ให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัย และส่งเสริมพัฒนาเด็กในความอุปการะ ให้ตระหนักถึงคุณค่าในตนเอง ทำให้เด็กในครอบครัวทดแทนสามารถเลือกทางเดินชีวิตที่เหมาะสมของตนเองต่อไปค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็มีบริการเรื่องจัดสวัสดิการด้านครอบครัวทดแทนนะคะให้กับเด็กกำพร้าเด็กถูกทอดทิ้งนะคะและเด็กที่พ่อแม่ไม่สามารถให้การดูแลได้หรือเด็กที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวเดิมได้นะคะครอบครัวทดแทนนะคะก็จะมีอยู่2รูปแบบนะคะรูปแบบแรกก็จะเป็นครอบครัวทดแทน ชั่วคราวก็คือครอบครัวอุปถัมภ์ส่วนครอบครัวทดแทนแบบที่2นะคะก็เป็นครอบครัวทดแทนแบบถาวรก็คือครอบครัวบุญธรรมค่ะก็คือครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยค่ะไม่มีสิทธิหน้าที่และก็ความรับผิดชอบในฐานะ บิดามารดาตามกฎหมายของเด็กค่ะซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะก็ มีความปรารถนาที่จะ ให้เด็กเหล่านี้ค่ะได้มีโอกาสเติบโตในครอบครัว ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะผู้ที่มีจิตอาสาอยากจะช่วยเหลือสังคมนะคะก็สมัครค่ะเข้าเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ที่จะช่วยนำเด็กในสถานรองรับเนี่ยค่ะเข้าไปอุปการะเลี้ยงดูอยู่ในครอบครัวของท่านนะคะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีภารกิจในการจัดหาครอบครัวทดแทนให้กับเด็กที่อยู่ในภาวะยากลำบากโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการสนับสนุนให้ครอบครัวอุปถัมภ์ที่เป็นเครือญาติและไม่ใช่เครือญาติรับเด็กไปเลี้ยงดูเสมือนกับเป็นบิดามารดาที่แท้จริงของเด็ก
ทางหน่วยงานครอบครัวอุปถัมภ์ยื่นมือมาช่วยเดือนละ 2,000 บาท ให้การศึกษาเด็ก ค่าเล่าเรียน ค่าเดินทาง เวลาป่วย ขึ้นรถลงเรือก็ใช้ได้ ในวงเงิน 2,000 บาทช่วยได้เยอะ แล้วก็เด็กได้มีคุณค่าทางชีวิต มีอนาคต ในชีวิตนี้ก็ดีใจแล้ว ดีใจมากๆเลย
สำหรับการอบรมในครั้งนี้นอกจากจะให้ความรู้ทางด้านการศึกษาและอาชีพแล้ว ยังสร้างเสริมความรักความเข้าใจให้เกิดขึ้นในครอบครัว เพื่อสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความอบอุ่น เข้มแข็ง สามารถเลี้ยงดูเด็กให้มีพัฒนาตามวัย และเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ